Morning ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคากันแล้วนะคะ เมื่อเช้าจำตื่นประมาณตีห้าครึ่งตื่นมาตักบาตร เออ แล้วก็ วันนี้การแต่งกายของแจมนะคะ จะทะมัดทะแมงนี่ เตรียมพร้อมมาบอกเลย ตอนนี้เรายังแบบว่าพูดมากเรายังแบบว่าโอเค ชิวๆเดี๋ยวรอสักพักค่ะ <laughs> ไป
สิ่งที่แจมเตรียมมาวันนี้นะคะ ในกระเป๋าค่ะ มีน้ำสองขวด แล้วก็มีลูกอมค่ะ แล้วก็พัดลมค่ะ
เมื่อกี้นะคะก่อน ที่เราจะขึ้นไปนะคะ เราก็ต้องมีการไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงก่อนที่เราจะ เริ่มการเดินทางค่ะไป นี่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มตอแต่แล้ว <laughs> มีเท่าไหร่แซดเหรอ L ที่เหลือยังไม่นับ
เป็นไงคะ
อย่าทำได้ไหม ยังไหวอยู่โอเค น้ำสองขวดอ่ะ ไปคนเยอะละไป ครับ
ห้าสี่สามสอง
ตอนนี้นะคะเราถึง อะไรนะ
ก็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 อะไรอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้นะคะเราถึงจุด G แล้วค่ะอีกกี่จุดคะถึงจะถึง L L M N O P
ห้าสี่ตัดเข้า
นี่ไงพี่จูดี้บอกว่าอีกห้าร้อยเมตรถึง
อีกห้าจุดค่ะ ห้าจุด
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ
ไหนไหมตอนเนี้ย
ไม่แดงแล้วซีดแล้ว
ชาอยู่ตอน เรียกอะไรอ่ะ ทำอะไรเป็นพี่ใช้ขอแล้วก่อนไหมไปถ่ายรูปเขาหน่อย
พอแพ้เลย
คือเขาต้องถ่ายรูปตรงนี้กันเหรอ
ใช่เขาจะถ่ายตรงนี้ ยามว่าง ยามรอคิวครับ ก็ถ่ายรูป เมื่อกี้ไม่มีแรงนะ
ไม่มีแรง
แต่จะถ่ายรูปเนี่ยปีนได้
หนึ่งพูดให้ ว่าตอนนี้เดินทางมาครึ่งทางแล้วค่ะน้องเจมมี่กับน้องเบน แล้วก็คุณตั๊กอย่าลืมตัดออกด้วยนะคะตัดที่ออกแล้วก็ตัดอันเนี้ยทิ้ง
ตอนนี้มันได้พักมันได้แบบว่าเหมือนยืนรออะเลยเริ่มแบบไม่เหนื่อย ใช่ เพราะว่าตอนแรกอะมันแบบไม่ต้อง ไม่ต้องคือมันเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นอะโคตรเหนื่อยเลย โอเคแล้ว ไหว ปากไปไหวแล้ว ไหวไหม
เหงื่อชุ่มเลย
ไหวไหมคะ
เกลียดตรงไหนเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรารอคิวขึ้นอะไรนะขึ้นเข้าเข้าถ้ำ
เข้าถ้ำ ถ้ำ
ตอนนี้นะคะจำอยู่กับนักท่องเที่ยวรายหนึ่ง <laughs> เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็ยังไหวอยู่ค่ะ พักมาแบบเรื่อยๆระหว่างทาง
ตอนแรกอะจำคิดว่าแบบมันจะหนักกว่านี้เพราะว่าเพื่อนแต่มาพูดว่ามึงไม่ไหวหนักมากอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอพอจะมาจริงๆแล้วจำรู้สึกว่าจำไหวนะแล้วจำคิดว่าขนาดจำยังไหวอะคนอื่นอะก็ต้องต้องไหวปะ
อ่า มีคุณแม่แบกลูกสาวมาด้วยค่ะ
เออ
เออแล้วก็มีคุณแบบคุณยาย
คุณยายคุณตาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมากันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนมีตอนที่จะมา หลายๆคนพอรู้ว่าจะมาเขาจะจะบอกว่าเออลองมาก่อนว่าแบบมาแล้วได้ไหมไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยจะมาขึ้นมาถึงข้างบนละ สบายมากแล้วก็ไม่เหนื่อยแต่พี่ตาก็ไหว
ไหว
ไม่หรอก
เสื้อหนาไปหน่อย
พี่ตาก็เอาเสื้อมาหนาไปแล้วก็ กางเกงมาหนาไป
เป็นครูพละค่ะวันนี้รับบทครูพละ
เออมันก็เลยอาจจะเหนื่อย
ไปแล้วค่ะได้คิวเข้าถ้ำกันแล้วค่ะ
ไปจ้า กำลังเตรียมตัวจะลงไปข้างล่างถ้ำแล้วค่ะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรนะผมมีอีกกินไม่เยอะ เนี่ยเนี่ยครับ
น่าชิวป่ะ ชิวไหมอ่ะ
เอา
เติมปากเมื่อกี้ น่าชิวปะ
ไม่ชิว
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บ
ตอบปั๊บปั๊บ
นี่นะครับเราก็อยู่กันที่ถ้ำนาคาแล้วนะครับ
แล้วเราใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
ขึ้นไปเจ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วเราก็ได้คิวที่สิบเอ็ด ในการลงมาถ้ำซึ่งถือว่าแบบเร็วมากเลย
เราได้คิวที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ดแบบไม่มีอะไรเลย
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้มาถึงตรงตรงนี้แล้วนะครับที่ถ้ำนาคาแห่งนี้
ยัง ยังไม่
ยังไม่ยังยัง
ไม่ยังไม่ได้เข้าไปไงเราก็เลยยังพูดไม่ได้แต่ว่ามันเริ่มมีอากาศแบบเย็นๆแล้วไง พี่ตั้มนะคะบอกว่าตรงนี้เป็น หัวใจนะคะ ก็ให้มาขอพรว่า พี่ตั้มบอกว่าอะไรนะ เป็นหัวใจให้คนรักเราทั่วทั้งประเทศไทย
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปไหว้นะคะ ตรงส่วนที่เป็นหัวหรือว่าเป็นเศียรนะคะ ก็กำลังจะต้องต่อคิวและเดินเข้าไปค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็น เสียนที่สองนะคะ
อะไร
ไปเรากำลังเดินทางไปต่อ กันนะคะ ไปแล้วเนี่ย ลงแล้วครับไปแล้วครับชิลมากครับ เย้เสร็จสิ้นแล้วนะคะภารกิจการขึ้นถ้ำนาคาในวันนี้นะคะก็ลงมาแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับแจมนะคะความยาก ให้เต็มสิบให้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 แปดละกันเพราะว่าแจมยังชิลอยู่ไงเพราะปกติอะแจมคิดไว้แล้วว่าอืมมันต้องลำบากแน่ๆเลย ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแจมมาได้แจมเชื่อว่าทุกคนมาได้นะคะใครที่อยากจะมาเที่ยวมาชมนะคะก็มากันได้ค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แจมด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย